เพื่อนเรากุ๊กกิ๊บที่แบบโดนเหมือนคนออกมาแฉว่าบอกว่าไม่ดูแลลูกเลยแล้วก็เหยียดว่าแบบเป็น เขมรอะไรเงี้ยที่อังกฤษ
ไม่ดูแลลูกเรื่องอะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้
เรื่องในร้านอาหารที่อังกฤษอะไรเงี้ย
ในร้านอาหารที่แบบร้านอาหาร
ไม่จริง
ที่ที่ลอนดอนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงไม่จริงเพราะว่าดิวดิวอยู่ด้วยใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็ตอนที่รู้ข่าวนี่คือเพิ่งกลับมาจากเกาหลีด้วยกันใช่ไหมคะตอนที่รู้ข่าวเราก็อยู่เกาหลีด้วยกันแล้วก็ถ้ามีประเด็นเรื่องไม่ดูแลลูกไม่ใช่เพราะว่าดิวเป็นคนนั่งประกบเป่าเป่าเองบี้นั่งฝั่งตรงข้ามกิฟแล้วก็เป่าเป่าแล้วก็ดิว คือถ้าประกบขนาดนี้ไม่ดูแลนี่ต้องยังไงคะ
เออ
มีมันมันมีการพาดพิง
ไม่ขึ้นสิไม่ขึ้นสิไม่ขึ้นสิ
เออ มันมีการพาดพิงรู้สึกยังไงบ้างแบบอุ้ย
เออ
มันเป็นเรื่องไม่จริงแต่เขาเอามา
ไม่ถึงลูกเพื่อนเรานะอะไรเงี้ย
เอามาโยงอะไรกันแบบนี้
เคยได้ยินคำพูดป่ะคะคนสวยอยู่บนเวทีคนป่วยต้องไปโรงพยาบาล
เออ
เขาใช้คำพูดที่รุนแรงมากแล้วแบบเหยียดด้วยว่าแบบเออเหมือนลาวเหมือนเขมรอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพราวมาทั้ง
ไม่ค่ะเราเป็นคนไทยค่ะก็ไปทานอาหารไทยส่วนเขาเป็นคนอะไรไม่รู้แต่ต้องไปโรงพยาบาล ใช
ส่วนเดียวคิดว่ามันแรงเกินไปนะ
่ ดิวว่ามันไม่ได้ดิวสำหรับดิวดิวว่ามันไม่ได้แรงหรอกแต่ดิวพยายามแบบคือดิวว่าตัวกิฟกับตัวบี้เองอ่ะก็คงไม่ได้แคร์อะไรอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวดิวอ่ะเราก็ไม่ชอบไงด้วยนิสัยของเราเราไม่ชอบให้ใครมาแบบมาบูลลี่เพื่อนเราเพื่อความสะใจบน Facebook ติงตองอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเนาะแต่เราก็แค่รู้สึกว่าพอก็ตีความไปแล้วกันว่าไม่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่จะได้ไม่ต้องคิดแค้นอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนไหมคะดิว
โกรธแทนสิเพราะว่าเพราะว่าถ้าเราเป็นนักแสดงแล้วเราไม่ต่อคิวเราก็โดนด่าเราต่อคิว เราต่อคิวเราก็เป็นเขมรไปอีก
เออ
เบอร์เป็นอะไรไปอีกซึ่งแบบมันเอาแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
พอพอเราย้อนไปเราพอจะจำได้ไหมครับว่ามันน่าจะเกิด
เหตุการณ์เป็นยังไง
ที่ร้านไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย
หรือว่ามันปกติ
ดิวรู้ดิวพอรู้ค่ะว่ามันเป็นร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นร้านอาหารอีสานที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่ง จริงๆจริงๆดิวเชื่อว่าถ้า ถ้าเราอยากจะเข้าไปกินโดยที่เราแบบรัดคิวอะดิวเชื่อว่าทางร้านเขาก็คงช่วยแหละเพราะว่าเราก็รู้จักกับใครหลายคนอยู่แล้วที่สามารถจองให้เราได้แต่พอเราทำแบบนี้ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอาจจะแบบว่า คือคนแบบนี้คนสมัยนี้มันต้องเฟี้ยวฟ้าวกันตลอดเวลาใช่ไหมคือแบบว่ามีแบบบารมีเท่กันตลอดเวลาก็ตลาด
ดิวนะดิวนะตอนนั้นมันมีบรรยากาศมีความแบบว่าความรู้สึกที่เราโดนมองแปลกไหมหรือว่าอึมครึมยัง
อึมครึมไหมหรือว่า
ไม่เลยเพราะพวกเราไม่ได้สนใจอะไรเลยพวกเราแค่แบบอยากจะกินส้มตำมากๆแล้วก็เป่าเป่ามันก็วุ่นวายมากแล้วอ่ะเข้าใจปะ
ไง เออเออเออ
<laughs> เพราะฉะนั้นคือเราไม่ได้แคร์หรอกว่าใครจะอะไรยังไงแค่แบบว่าเออเราอยากอยู่ของเราแล้วก็เราก็ happy
นี่มันคือเหมือนกันเหยียดรูปแบบใหม่อีกอีกอย่างหนึ่งอะเนาะ
หรือหรือแบบ ไม่รู้เหมือนกันนะดิว่าเขาอาจจะได้ค้นพบตัวเองว่า เขาต้องไปโรงพยาบาลเข้าใจปะคือดิวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคือการเหยียด
เออ ทำไมต้อง
นี่แต่เราก็ยืนยันใช่ไหมว่าอย่างในร้านเนี้ยก็คือแบบดูแลเป่าเปาดีไม่ได้แบบไปวุ่นวายกับพนักงานหรือว่าโต๊ะอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือปกติ
ร้านร้านมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่คือความหมายคือแบบว่าปอปอก็นั่งดูโทรศัพท์เล่นของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือถ้าเราพาลูกหลานเราไปกินข้าวเราไม่ได้พาไปสวนสนุกเขาก็คงไม่ได้วิ่งเล่นขนาดนั้นหรอกคือก็สตินิดนึง
เราได้คุยกับกิฟยังอ่ะ
ไม่ตอน
คุยอะไรคะ
คุยกับกิฟยัง
คุยแล้วก็เจอก็ตอนนั้นที่มีข่าวอะค่ะกิฟก็อยู่ด้วยกันกับดิวที่เกาหลีกิฟว่าเออเนี่ยมีข่าวแบบนี้แบบนี้เอองงมากตลกมากอะไรเงี้ยคือกิฟกับบี้เป็นคน
นางว่าไง
positive มากไงมันก็ขำๆไปอะไรเงี้ยแต่ดิวก็จะแบบ
คือไม่ได้ซีเรียส
อะไรอะ
ตอนแรกที่ตอนที่แรกที่ดิวเห็นข้อความเห็นอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกแรกเรา
เข้าใจปะ งงอะ ดิวไม่อ่านเลยเพราะว่ากิฟก็อ่านเล่าสรุปให้ดิวฟังอะไรเงี้ยดิวเป็นสายแบบไม่ชอบอ่านอะไรอยู่
เออ
คือรู้ว่าเราต้องขึ้นแน่นอน
แล้วไง เออพอพอกิฟเล่าให้ฟังดิวก็จะแบบ ก็เป็นหน้าแบบเนี้ย
เออ
เออแล้วก็แบบขอดูรูปหน้าเขาหน่อยอะไรเงี้ยเผื่อจะนึกขึ้นได้อะไรเงี้ยก็แบบนึกไม่ออกไปเลย
สงสารเพื่อนไหมล่ะเพราะว่าแบบเหมือนเขากลัวเพื่อนอาจจะโดนหนักตลอดดราม่าทำอะไรก็
ถ้าเจอ
เหมือนโดนจับผิดตลอดเวลา
โดนเออ
ก็จริงๆดิวว่าดิวว่ากระแสสังคมอะไรอย่างเงี้ยสังคมก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรเป็นยังไงตอนนี้คนที่น่าสงสารน่าจะเป็นเขามากกว่าอะไรเงี้ยยิ่งถ้าเราคิดว่าเขาป่วยอะไรเงี้ยก็อย่าไปด่าเขาเยอะเลยเพราะเขาไม่ค่อยสบาย
เออตอนนี้ตอนนี้ได้เห็นหน้าเขาแล้วถ้าเจอหน้าจำได้ไหมคะ
ลืมไปแล้วเลยค่ะไม่ได้ไม่ไม่ได้จำหน้าอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ฝากอะไรถึงเขาไหม
ไม่ไม่ฝากเพราะว่าเขาอยู่ไกลเขาเป็น Londoner เราเป็นคนไทย
อ่ะแล้วถ้าเราถ้าเราไปเที่ยวลอนดอนแล้วเราไปเจอเขาทำไงอะคะดิว
เออ
ก็จะไปฝึกภาษาเขมรพูดด้วย
เออ
จะได้แบบสมใจ ไม่หรอกค่ะก็ไม่ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็แค่แบบว่าเออตลกดีมีคนแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนว่างอะอะไรเงี้ยก็แบบว่าเออไม่มีอะไรจะด่าก็ขอด่าหน่อยเห็นดาราก็อยากด่าหน่อยอะไรเงี้ยแต่ดาราไม่ใช่คนที่คุณจะด่าได้มั่วตัวเนาะ